สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นำภาพบรรยากาศเบื้องหลังการขึ้นไลฟ์สดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าในการไลฟ์สดในแต่ละวันในแต่ละคืน ไอ้สิงห์ทำอย่างไร <laughs> อันนี้ก็เก็บภาพนะ เก็บภาพตอนไลฟ์สดมาให้ชม อันนี้จะเป็นเวทีที่หนึ่งนะครับ ครับไอ้สิงห์ก็ออกมานั่งอยู่ข้างนอกบ้านบนนั่งบนโต๊ะหินอ่อนนะครับก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆร้องเพลงพบปะพูดคุยกับ FC นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็จะนั่งอยู่อย่างนี้แหละครับคนเดียวนะครับ บางวันก็ไปถึงเที่ยงคืนตีสองนะเที่ยงคืนตีสองเป็นประจำนะครับ ใช้เวลา 5 ชั่วโมงในการไลฟ์สดนะครับนี่ก็พูดคุยไปนะเวลาเรานั่งไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ว่าทุกท่านเป็นแบบไอ้สิงห์หรือเปล่านะ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้คุยกับ FC ได้คุยกับพี่ ได้คุยกับน้องแบบตัวต่อตัวเลยอะแบบใกล้ชิดกันอย่างเงี้ย มันความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ แล้วเวลาไอ้สิงห์ร้องเพลง ก็เหมือนกับว่าร้องให้ฟังใกล้ๆอย่างเงี้ย มันเป็นความสุขนะ เป็นความสุข เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะเป็นคล้ายๆกันนะเนาะเนี่ยนั่งอยู่คนเดียว น่าสงสารไหม <laughs> กว่าจะผ่านกฎเขาได้เนาะเจอไปหลายโลกเลยไอ้สิงห์ครับนี่เป็นบรรยากาศเวทีแรกนะครับ เวทีแรกเริ่มนั่งไลฟ์สดกันตรงนี้เลยครับท่านอาจจะเห็นร่มนะฮะร่มออกมาตั้งไว้เนี่ย ซึ่งบางทีเนี่ยหรือบางวันเนี่ยนะครับ มันมีฝนตกลงมา เก็บกันแทบไม่ทันนะฮะ <laughs> เก็บแทบไม่ทันเลย น่าสงสารจริงๆ สิงเอ้ย <laughs> มีสาวๆท่านใดจะสงสารบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มีปะเนาะเอามาดูหลังจากนั้นก็ย้ายเวทีครับนะฮะยังไม่สำเร็จนะครับ เวทีแรกไปเวทีที่2ต่อครับนี่มานี่อันนี้ขึ้นมาเถียงหน้าเด้อมานี่ขึ้นมาเถียงหน้าน้อยแล้ว <laughs> หลบฝนครับนะหลบฝนขึ้นมาเถียงนาแล้วเนี่ยโซโล่กันอยู่บนเถียงนาเลยนี่ไอ้สิงห์ก็ยืนร้องเพลงตอนหลังมาก็ยืนร้องเพลงนะทีแรกไอ้เวทีหนึ่งเนี่ยนั่งร้องเสียงก็ไม่ค่อยออกขึ้นเวทีที่สองเนี่ยมายืนร้องเนี่ยอย่างนี้แหละครับ ดูเห็นบาเพชรเว้นเพิ่นพักคักเนาะ <laughs> โอ้ยเพิ่นยืนฮ้องเพลง ก็ยังไม่สำเร็จนะเนี่ยเวทีนี้ยังไม่สำเร็จนะฮะ ก็ยังไปเรื่อยๆเก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆครับนี่เบื้องหลัง ยืนฮ้องทั้งยืนฮ้องทั้งนั่งฮ้องพอฮ้องแล้วตี 3ตี 4นอนนี่เลยครับ นอนอยู่เถียงนานี่แหละครับ นะเอาไปต่อกันเวทีที่3นี่เวทีที่3เอาลุยกันกลางป่าเลย <laughs> เวทีนี้เกิดอะไรขึ้น เวทีนี้ก็หลบฝนแทบไม่ทัน โอ้โหถล่มมาแบบ เอาแรกๆมันก็สว่างโล่ดีนะ ท้องฟ้าแจ้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ เราก็กล่าวว่าเอาแล้วว่าคืนนี้ในป่านี่แหละ นอนมันในป่านี่แหละนะแต่ที่ไหนได้ <laughs> ที่ไหนได้ครับโอ้โห ฝนมาเลยครับทีเนี้ยโอ้ไอ้สิงยุ่งเลย วุ่นวายเลยครับคนเดียวเนี่ย ได้พักเดียวนะครับฝนถล่มลงมาโอ้โห ดูเนี่ย เอาแล้วทีนี้ยุ่งแล้วมันเกิดความยุ่งเหยิงเกิดขึ้น วุ่นวายเลย นี่อะไรที่เก็บได้ก็ต้องเก็บไปก่อนละเนี่ยน้ำเข้าหลายชิ้นเลยนะฮะดู น่าสงสารจริงๆ ทำไงเนาะต้องสู้วิ่งเข้าวิ่งออก <laughs> ดูเลยวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่คนเดียว <laughs> โอ้ยเห็นแล้วก็น่าสงสารจริงๆสิงเอ้ย ทำอะไรเนี่ย <laughs> วิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่คนเดียว กว่าจะผ่านชั่วโมงได้ โอ้โหเอา รีบขนเข้าไป <laughs> ฝนตกหนักครับ ฝนตกบักอย่างแห้งเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อนๆ ฝนตกแห้ง <laughs> แล่นเข้าแล่นเข้าแล่นออกแล่นออกแล่นเข้า <laughs> วิ่นอยู่คือกันนี่แหละแล่นไปแล่นมาก็ได้ <laughs> โอ้ย เห็นแล้วก็เหลือตนเนาะ ตอนหัวค่ำก็ว่า โล่งแจ้งเนาะท้องฟ้าปลอดโปร่ง เพิ่นก็ตั้งเวทีกะเต็มที่เลยซะแล้ว <laughs> ที่ไหนได้โอ้โห เปียกโชกหมดเลยทั้งของทั้งเจ้าของเอง ฝนตกหนักมากเลยฝนตกแห้งหลายๆนั่นเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมนะครับ เบื้องหลังการถ่ายทำ เบื้องหลังกว่าจะประสบผลสำเร็จนะ ได้ทั้งสายตา ได้โรคมา3โรค โรคสายตา คออักเสบ น้ำไหลออกหู จบรายการครบ 4,000 ชั่วโมงพอดี <laughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย